กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่channel โชว์ของ วันนี้นะครับเราอยู่ในรายการโชว์ของ EP ที่ 5 แล้วนะครับ ครับวันนี้ผมจะมา review เจ้าตัว Black Widow นะครับของอาจจะเป็น Basic Fig ซึ่งได้มาในราคาพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูมาพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับผมได้ทำการแกะออกมาจากแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วแพ็กเกจมันก็จะค่อนข้างเย็นๆหน่อยนะผมได้มา ครับเรามาดูกันจากภายนอกก่อนก็คือตอนแรกครับผมไปเดินเดอะมอลล์บางกะปิ ไปเดินแบบอยากได้ตัวใหม่ๆมาสักตัวหนึ่งแล้วไปเจอตัวนี้ครับมันอยู่ใน ถาดของลดราคาซึ่งราคาเต็มของมันนะครับอยู่ที่550 บาท แต่ผมได้มาในราคาแค่นี้เอง นี่275 บาทก็คือลดไป 50% นะ ถือว่าค่อนข้างลดเยอะเลย ก็ถือว่าโชคดีที่ไปเจอมาครับมาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันก่อนครับว่ามันมีอะไรบ้าง แน่นเลยครับ มาดู part เสริมก่อนก็ได้ครับ part เสริมที่เขาให้มาครับมันจะมี2ชิ้นก็คือ จะเป็นตัวเจ้ากระบอง อันหนึ่ง มันจะเป็นกระบองที่เขาให้มา ซึ่งมันจะมีปุ่มเอาไว้ใส่ตรงนี้ครับ <laughs> อันนี้จะเป็นInfinity Stone เป็น Power Stone นะครับที่เขาให้มา ติด <laughs> อันนี้ชิ้นหนึ่งครับแค่ชิ้นเดียวนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว body ของเขา แน่นเลยครับ โหแน่นมากครับ โอเค ก็ถือว่า สวยในระดับหนึ่งครับ พอเล่นได้พอสวยอยู่เรามาดูเรื่องจุดขยับกันก่อนแล้วกันครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของหัว ก็สามารถหมุนได้360ครับผม แขนสามารถยกได้โอ้โหยกได้เยอะเลย เกิน180หมุนได้ สามารถพับแขนได้ครับ พับแขนได้ไม่เยอะนะครับ ได้แค่ประมาณ90องศาเท่านั้นเอง ตรงนี้ข้อมือเขาหมุนไม่ได้นะครับเขาไม่ได้มีข้อมือมาเปลี่ยนให้ไม่สามารถหมุนข้อมือได้ ช่วงขาก็ขยับขึ้นลงได้เฉยๆครับ ถือว่าจุดขยับมีน้อยครับตามของเป็น ของ Basic Figure นะครับ เรามาดูเรื่อง detail กันก่อนครับ ในส่วนของ detail นะครับก็ ทำออกมาได้ ดีในระดับที่ คุ้มค่ากับราคาครับผมอันนี้ส่วนของหน้าก็ไม่ได้บอกว่า หน้าเขาไม่สวยนะหน้าเขาก็ดูได้ครับพอดูได้ detail รายละเอียดของเส้นผมก็ โอเคครับในส่วนของเรื่องชุด โอเคครับ มีลายมี detail ที่ค่อนข้างสวยครับ มี detail ที่ค่อนข้างคมค่อนข้างชัดเลย โดยรวมแล้วขอติแค่ เรื่องเดียวครับผมก็คือ ในส่วนของเรื่องของการลงสี สำหรับผมคิดว่าลงสีให้มา น้อยไปนิดนึง น่าจะแบบลงสีลง detail ให้เยอะกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดส่วนสูงของเขากันดูนะครับว่าความสูงของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ในส่วนของความสูงของเขานะครับก็ ดูจากสายตาก็ดูเลยว่าตัวของเขาค่อนข้างเล็กนะครับเมื่อเทียบกับSF Figure Art ของจะเป็นนี้เป็นของจีนนะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดส่วนสูงให้ดูว่าความสูงเท่าไหร่นะครับผม ความสูงของเขายังไม่ถึง6นิ้วเลยครับอยู่ที่ประมาณ5ปลายๆจนเกือบ6ครับผมเมื่อเทียบกับพี่ทอของเราอยู่ที่ประมาณ6นิ้วครึ่งครับผม ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วผมว่าเป็นสเกลที่สามารถเล่นด้วยกันได้นะเพราะยังไงBlack Widow เขาก็ตัวเล็กกว่า ในทออยู่แล้วในเรื่องนะครับ ก็ ครั้งนี้ผมถือว่าค่อนข้างโอเคครับถ้า ให้คะแนนก็คือขอหักคะแนนแค่จุดเดียวในเรื่องของการลงสีที่ น้อยไปนิดนึง นะจะถือว่าโอเคครับออกมาทำออกมาได้ดี เดี๋ยวเรามาลองใส่ ตัวนี้กันดู มันสามารถถอดได้ไหมนะ อ๋อมันถอดได้ครับผม ถอดได้ ใส่เข้าไป นี่ ก็ การเล่นจัดท่าก็เล่นได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่ามันจุดขยับของเขามีค่อนข้างน้อย แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่ครับ โดย งบประมาณที่มันไม่ได้แพงครับผมไม่ได้เยอะ ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่ากับราคา ก็สามารถไปวางยืนตั้งโชว์ได้ ก็ถือว่าออกมาสวยเลยครับผม ได้เป็นที่น่าพอใจในครั้งนี้ครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้านะครับ ผมจะมีเจ้าตัวSpider-Man SF Figure Art นะครับ จะเป็นงานจีนที่ผมสั่งมาจากจีนเลย ก็คือผมอยากลองดูว่าถ้าสั่งของจีนมาแบบสั่งมาเองเนี่ยมันจะ ได้สภาพไหน จะเป็นยังไงจะ ดีหรือว่าจะพังเดี๋ยวเรามารอติดตามกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลากันไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่รับชมช่องโชว์ของนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ